คนที่มีวุฒิภาวะในการดำรงชีวิตสูงใช่ไหมลูก
ครับ
ประการแรกเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่คำว่าเชื่อมั่นเนี่ยมันเกิดจากปัญญาเกิดจากการผ่านโลกผ่านคนผ่านงานมามาก
ครับ
จนรู้สึกว่า ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาเสียงของคนอื่นนะ
ครับ
มาเป็นบรรทัดฐานในการดำรงชีวิตอีกต่อไป เขามีสมองเป็นของตัวเอง
ครับ
ดังนั้นจึงคิดจึงวินิจฉัยจึงใช้ชีวิตอย่างเป็นตัวของตัวเอง
ครับ
ไม่ปล่อยให้เสียงรบกวนจากคนอื่นมากำหนดความเป็นไปในชีวิตอีกแล้ว
ครับ
นี่คือลักษณะที่หนึ่งของคนที่มีวุฒิภาวะในชีวิตพูดสั้นๆมีความเชื่อมั่นในตนอันเป็นผลมาจากการมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิต
ครับ
มาอย่างยาวนานพอสมควรจนกระทั่งพูดได้เลยว่าตกผลึกและมีสมองเป็นของตัวเอง
ครับ
นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง เขาจะมองเห็นว่าปัญหาต่างๆในชีวิตมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไปแล้ว
ครับ
อะไรเกิดขึ้นเขาก็ยิ้มยิ้มแล้วเขาก็บอกตัวเองว่าเอออย่างนี้แหละฉันก็เจอมาหมดแล้ว
ครับ
มันจะมีอะไรมากไปกว่านี้อีกล่ะหรืออะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเถอะ เพราะว่าเมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ยแสดงว่าเราพร้อมแล้วที่จะยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะประเดประดังทางถมเข้ามาใส่ชีวิตของเรา
ครับ
ถ้าเรากลัวเราคงไม่มาเกิด
ครับ
แต่เมื่อมาเกิดแล้วก็ไม่มีอะไรให้ต้องกลัว
อืม
นี่คือลักษณะของคนที่พร้อมที่จะยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับอืม
แล้วถ้าเราคิดได้อย่างนี้นะเราไม่ต้องหลบลี้หนีหน้าอะไรเลย
ครับ
อะไรจะเกิดก็ให้มันประเดประดังทางโถมเข้ามาเถอะเราจะรับเอาไว้ทั้งหมดนั่นแหละ
ครับ ครับ
สุขก็จะรับเอาไว้ทุกข์ก็จะรับเอาไว้สมหวังก็จะรับเอาไว้ผิดหวังก็จะรับเอาไว้
ครับ
เพราะทั้งหมดนั้นมันจะหลอมรวมกันเข้าเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าชีวิตของเรา
ครับ
ชีวิตไม่จำเป็นจะต้องสวยงามไร้ที่ติแต่ชีวิตมันอาจจะมีกระดำกระด่างบ้าง
ครับ อืม
มีรอยแปดเปื้อนบ้าง
ครับ
ทั้งหมดนี่แหละคือสิ่งที่เรียกกันว่าชีวิต
ครับ
เห็นไหมคนมีวุฒิภาวะนี่เป็นคนไม่กลัวปัญหา
ครับ
อะไรอะไรเกิดขึ้นมาก็มองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไป
ครับ
แล้วก็ประเด็นที่สามคนมีวุฒิภาวะในชีวิตนะเขาไม่อยากรู้เรื่องชาวบ้าน
ครับ อืม
เขาจะไม่ไปถามว่าคนนั้นทะเลาะกันคนนี้กิ๊กกับคนนี้คนนั้นเป็นยังไงนะเอ๊ะ คนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ครับ
เขาจะไม่เงี่ยหูฟังเรื่องคนอื่นเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเสียเวลาของชีวิต
ครับ
อย่าลืมนะว่าเรามีเวลาอยู่ในโลกอย่างจำกัด
ครับ
อีกไม่กี่ปีเราก็จะล่วงลับดับขันจากโลกนี้ไปแล้วฉะนั้นเราจะเอาเวลาที่แสนจะล้ำค่าเนี่ยไปเสียให้กับเรื่องไร้สาระทำไม
ครับ
พูดสั้นๆ คนมีวุฒิภาวะในชีวิตนะไม่นินทาชาวบ้าน
ครับ
ไม่ แซไม่เสือกไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน
<laughs>
เขาจะยุ่งเฉพาะเรื่องที่เขามั่นอกมั่นใจว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องดีที่สุด
ครับ
ที่เราจะเดิมพันกับมันด้วยชีวิตของเราทั้งหมด
ครับ
และจะมุ่งมั่นทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด เพื่อที่ว่าวันหนึ่งเมื่อเขาจากโลกนี้ไป จะได้ไม่มีอะไรติดค้างกับโลกใบนี้
ครับ
เขาจะใช้ชีวิตให้ดี และก็ทำโลกให้งามแล้วก็อำลาจากไป อย่างเป็นที่พออกพอใจของตัวเอง
ครับ
เขาจะใช้ชีวิตเพื่อให้ตัวเองพออกพอใจไม่ใช่ใช้ชีวิตเพื่อให้โลกพอใจ
ครับ
นี่คือ3ลักษณะของคนที่มีวุฒิภาวะในชีวิต
ครับ